สวัสดีครับอาจารย์วีระครับ
เชิญฮะเชิญ
ครับอาจารย์ครับผมฟังเมื่อต้นรายการเนี่ยที่อาจารย์ เล่าให้ฟังว่าเรื่องรถไฟฟ้า เอ้ยไม่ใช่รถไฟฟ้าสิรถไฟรางคู่หรือความเร็วอะไรเนี่ย อาจารย์บอกว่า เขาน่าจะยังไม่สร้างใช่ไหม
มันยังไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ที่มีคสช.ช่วงค่ำๆก่อนละครหลังข่าวอ่ะ วันนั้นเขาหยิบขึ้นมาพูด เรื่องโครงการอะไรต่างๆเนี่ยสรุปว่าคือเขาเล่าให้ฟังเฉยๆหรอ
เขาก็เล่าแต่ยังไม่เห็นอะไรเนี่ย
อ๋อ
คือขณะนี้ที่ประมูลจริงๆแล้วพร้อมลงมือก่อสร้างเนี่ยพูดถึงของใหม่รัฐบาลนี้นะ
ครับ ครับ
ก็คือรถไฟสายสีเขียว
พวกรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้ากรุงเทพสายสีเขียว
ครับ
คือจากหมอชิดไปคูคตเนี่ยเขาจะเริ่ม เอารั้วสังกะสีลงถนนพหลโยธินแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือได้ตัวบริษัทที่จะสร้างวงเงินที่จะจ่ายอันนี้เริ่มแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวกับสีม่วงไม่เกี่ยวกับสีน้ำเงินที่มันเป็นเรื่องต่อเนื่องนะ
นะฮะ
คราวนี้ไอ้สีเหลืองเนี่ยผมยังไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อ
สีส้มผมยังไม่เห็นอะไรเลย
พูดเหมือนมนุษย์ไฟฟ้าเลยนะ
สีชมพูผมยังไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อครับครับ
มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชผมยังไม่เห็นอะไรเลย มอเตอร์เวย์บางใหญ่ไปกาญจนบุรีผมยังไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อครับ
โอเคมอเตอร์เวย์ระยองไปพัทยาไประยอง ผมก็ยังไม่เห็นอะไรเลย
อืม
รถไฟทางคู่ ผมยังไม่เห็นสักเส้นหนึ่งเลย รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหัวหินกรุงเทพอะไรที่พูดกันนะผมยังไม่เห็นอะไรเลย
อืม
รถไฟมาจากเมืองจีนที่ว่ามาหนองคายอะไรนั่นน่ะผมยังไม่เห็นอะไรเลย
มีแต่ข่าวนะ
มีแต่ข่าวใช่มีแต่ข่าว มัน กะขะคะคะงะจะชะชะชะยะ เคยได้ยินไหมอันนี้เคยได้ยินไหมเคยท่องไหมตอนเรียน
เคยฮะ
กะขะคะคะงะจะชะชะชะยะปะผะพะพะมะอะไรเนี่ยใช่ไหม
ครับ
กะขะคะคะงะนั่นน่ะเนี่ย
อือฮึ โอเคงั้นก็พอจะ เข้าใจแล้วว่า
คือเราต้องพูดกันของจริงคือต้องล้อมรั้วสังกะสี
อือฮึ
ต้องประมูลแล้วได้คนสร้าง
อือฮึ
ใช่ไหมแต่ที่มันกำลังสร้างกันอยู่ก็สร้างไปสีแดงที่กำลังสร้างอยู่อืดๆก็สร้างไปสีน้ำเงินก็สร้างไป ใช่ไหม ไอ้เขียวใต้ที่จากแบริ่งไปสมุทรปราการนี่ก็ของเก่าก็สร้างไป
ครับ
ในชีวิตของคุณของผมในระยะใกล้ๆก็จะมี3สาย
ที่จะเห็นกัน
ก็คือเขียวทั้งบนในเขียวคูคตไปจนถึงสมุทรปราการ
ครับ
แล้วก็ท่อนกลางก็คือ BTS แล้วก็สีน้ำเงินครบหมด หัวลำโพงบางซื่อบางซื่อบางอันนั้นน่ะครบหมดแล้วก็สายสีม่วงบางซื่อบางใหญ่
ครับ
แต่สายสีม่วงมันยังมีบางซื่อราชบุรณะอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำ สายสีส้มเนี่ยว่าจะทำจากอะไรเนี่ยศูนย์วัฒนธรรมหรือจะเป็นพระราม 9ไปมีนบุรีก็ยังไม่ได้ทำ
ครับ
สายสีชมพูจากแครายไปมีนบุรีก็ยังไม่ได้ทำ
ผมได้ยินนานแล้ว
สายสีเหลืองจากลาดพร้าวไปสำโรงไปมีน่าก็ไม่ได้ทำ เราไม่พูดอะไรโกหกเราพูดกันว่าของจริงมาถึงตรงไหนก็ตรงนั้น
ครับ
คือใครมานิยายอะไรกับผมก็นิยายไปเถอะแต่ตราบใดที่คุณยังไม่ล้อมรั้วสังกะสีผมไม่เคยเชื่อหรอก ถูกไหม
ครับผม
มันต้องล้อมรั้วสังกะสีมันถึงจะใช่คุณ
ครับ
ถ้ายังไม่ล้อมรั้วสังกะสีมันก็อยู่ในกระดาษ มันอาจจะอยู่ขั้นตอนรฟม.มันอาจจะอยู่ขั้นตอนครม.มันอาจจะอยู่ขั้นตอนแบบ EIA EI ทั้ง E เฮีย E แฮะอะไรก็ไม่รู้มันทำไปเถอะ ใช่ไหมอาจจะเป็น EIA HIA อะไรก็ว่ากันไป
มันเป็นรายงานครับ
นั่นแต่เราอะสำหรับมนุษย์อย่างเราอะคือยังไม่ล้อมรั้วสังกะสีกูไม่เชื่อหรอก
ครับ
ถูกไหม